คณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าประกาศบังคับใช้เครดิตเทอม 16 ธันวาคมนี้ครับรวมถึงเชิญชวนภาคธุรกิจ SME ร่วมทำความเข้าใจพร้อมรับเป็นแนวทางในการปฏิบัติ นายสันติชัยศาสตร์วันแพทย์กรรมการการแข่งขันทางการค้าบอกว่าที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าหรือสขค.ได้ชี้แจงรายละเอียดของประกาศเรื่องแนวทางการปฏิบัติทางการค้าที่เป็นธรรมเกี่ยวกับระยะเวลาการให้สินเชื่อการค้าหรือเครดิตเทอม กรณีผู้ประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME เป็นผู้ขายสินค้าหรือบริการให้กับผู้ประกอบธุรกิจทราบอย่างต่อเนื่องแต่พบว่ายังมีประเด็นคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติจึงต้องทำความเข้าใจประเด็นต่างๆให้เกิดความชัดเจนเพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจได้ทราบและมีความรู้ความเข้าใจเป็นแนวปฏิบัติที่ตรงกันเพื่อเตรียมพร้อมก่อนประกาศจะมีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย 16 ธันวาคมนี้ ประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้กับผู้ประกอบธุรกิจทุกรายในภาคการผลิตการค้าและบริการซึ่งครอบคลุมผู้ซื้อทั้งผู้ประกอบธุรกิจขนาดใหญ่และ SME นะครับโดยหลักเกณฑ์การพิจารณาผู้ประกอบธุรกิจ SME กรณีการผลิตสินค้าต้องมีการจ้างงานไม่เกิน 200 คนหรือรายได้ต่อปีไม่เกิน 500 ล้านบาท กรณีการให้บริการกิจการค้าส่งกิจการค้าปลีกต้องมีการจ้างงานไม่เกิน100 คนรายได้ต่อปีไม่เกิน 300 ล้านบาทโดยแนวทางในการพิจารณาเมื่อเข้าองค์ประกอบการจ้างงานหรือรายได้อย่างใดอย่างหนึ่งให้ถือว่าเป็นผู้ประกอบธุรกิจ SME ตามประกาศ ส่วนการกำหนดระยะเวลาการให้สินเชื่อการค้าหรือว่าเครดิตเทอมกรณีเป็นสินค้าหรือบริการทั่วไป กำหนดระยะเวลาไว้ไม่เกิน 45 วัน กรณีสินค้าเกษตรหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรกำหนดระยะเวลาไว้ไม่เกิน 30 วัน โดยการเริ่มนับระยะเวลาจะพิจารณาเมื่อมีการส่งมอบสินค้าหรือบริการครบถ้วนถูกต้องตามจำนวนประเภทคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าหรือบริการที่คู่สัญญาได้ตกลงกันไว้ มีการตรวจรับเรียบร้อยและส่งมอบเอกสารครบถ้วน เช่นใบแจ้งหนี้ที่มีใบกำกับภาษีการลงนามถูกต้องหรือใบส่งมอบสินค้าที่มีการลงนามรับสินค้าหรือบริการแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งตามการค้าปกติที่เคยปฏิบัติกันมาครับ นอกจากนี้นะครับยังมีพฤติกรรมที่อาจเข้าข่ายเป็นการปฏิบัติการค้าที่ไม่เป็นธรรม ในกรณีเกี่ยวข้องกับการให้สินเชื่อการค้าอย่างเช่นการประวิงเวลาจ่ายค่าสินค้าหรือบริการเกินกว่าระยะเวลาการให้สินเชื่อการค้าที่กำหนด โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร การเปลี่ยนแปลงระยะเวลาให้สินเชื่อการค้า หรือเงื่อนไขอื่นภายใต้สัญญาโดยไม่มีเหตุผลอันควรหรือพฤติกรรมอื่นๆอันเป็นการบังคับโดยผู้ประกอบธุรกิจรายใดซึ่งเป็นคู่ค้ากับ SME อย่างไม่เป็นธรรมที่ภาคธุรกิจและผู้ประกอบการต้องรู้ ซึ่งทางคณะกรรมการกขค.เองก็จะเผยแพร่คำอธิบายไกด์ไลน์เครดิตเทอมนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีความเข้าใจนะครับที่ชัดเจนและก็สามารถที่จะปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง โดยหากผู้ประกอบธุรกิจรายใดที่ได้กระทำผิดนะครับตามประกาศก็จะมีโทษนะครับปรับทางปกครองด้วยในอัตราไม่เกิน 10% ของรายได้ในปีที่กระทำความผิดครับ